สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเกม No Man's Sky นะครับผมไม่แน่ใจว่า อี พี นี้คือ อี พี ที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า วางแผนไว้ว่าใน อี พี นี้จะเอาไว้ใน playlist อัปเดตล่าสุดนะครับก็คืออัปเดตตัว สี่จุดสอง นะครับอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับที่ถูกอัปเดตเข้ามาในอัปเดต สี่จุดสอง นี้นะครับก็คือพวกเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายนะครับเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่า ในตอนนี้นะครับ เครื่องแต่งกายเนี่ยผมไปดูข้อมูลมาแล้วจะมีที่เป็นหัวชาว Gek นะครับที่เป็นผ้าคลุมนะครับสำหรับใครที่ เล่นหรือว่าเขาสมัยตัวหรือแต่งตัวเนี่ยเป็นชาว Gek นะครับก็สามารถมาดูได้ใน Space Anomaly นะครับอันนี้ผมปิดโหมด Multiplayer นะครับก็เลยมีแต่ผมคนเดียวนะครับไม่ต้องตกใจนะครับอ่ะมาดูกันครับการที่เราจะไปเช็คครับให้เราทำการมา ที่ terminal ข้างๆกับตัวที่รับ quest นะครับมาตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็เลือกเป็นอันแรกนะครับโดยที่ณตอนนี้นะครับวันที่ผมทำการอัดคลิปนะครับวันนี้คือวันอาทิตย์นะครับซึ่งจะมีของสองอย่างนะครับที่ผมจะชี้เห็นที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาในอัปเดต สี่จุดสอง นี้ตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ Spawning Cowl นะครับหรือตัวผ้าคลุมในการแต่งกาย สำหรับใครที่แต่งกายในประเภทที่เป็นท้ายของชาว Gek นะครับจะมีตัวนี้ขึ้นมาให้สามารถเลือกใช้ได้แต่ว่าจะต้องซื้อก่อนนะครับอีกอย่างนึงที่ผมเล็งไว้แล้วก็คาดว่าน่าจะซื้อนะครับก็คือผ้าคลุมนะครับโดยที่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นผ้าคลุมที่เราสามารถใส่ได้เลยนะครับในตัวละครที่เป็นสายของเราเอง สายมนุษย์หรือสาย Traveler ทั่วไปนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยตัว หัว Gek หรือ ผ้าคลุมหมวกคลุมเนี่ยมันสามารถซื้อได้แล้วนะครับแต่ว่าจะต้องใช้ตัว Quicksilver สามพันสองร้อย ซึ่งตอนนี้ผมมีไม่ถึงนะครับมีเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เท่านั้นส่วนด้านบนเนี่ยจะเห็นว่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ Unlock ตัวนี้นั่นหมายความว่าให้เราขึ้นมาดูด้านบนครับตัวนี้มันจะเป็น Progress นะครับหรืออ่าเรียกว่าเขาจะเอา Quest Community ทั้งหมดที่เราทำเนี่ยใน User ผู้เล่นแต่ละคนนะครับมารวมกันคิดนู่นนั่นนี่ครับตรงนี้ถ้าใครอยากจะได้ก็ต้องช่วยๆกันนะครับผู้เล่นทุกคนทั่วโลกเนี่ยต้องช่วยกันทำ quest ถึงจะสามารถปลดล็อกตัวนี้ได้เมื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถปลดล็อกได้ครับจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นเช่นเดียวกันเพราะว่าผมดูเมื่อประมาณสักถ้าจะไม่ผิดคือประมาณสัปดาห์ที่แล้วก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับเพิ่งจะมาปลดล็อกเมื่อเร็วนี้เองนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คาดเดาว่าน่าจะอีกสักประมาณสัปดาห์หนึ่งเป็นอย่างน้อยแหละครับถึงจะทำการปลดล็อกอ่าประมาณนี้ซึ่งวันนี้ผมจะไม่ได้ซื้อตัวนี้ให้ดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยว คิดว่าอนาคตเนี่ยผมน่าจะซื้อผ้าคลุมนี้แน่ๆเพราะว่าผมว่ามันสวยดี แต่วันนี้เนี่ยจะมาทำยกตัวอย่างนะครับ quest ภารกิจนิดนึงให้ดูสำหรับใครที่ ต้องมีคำถามครับว่า <laughs> Quicksilver หาได้จากไหนหาอะไรยังไงนะครับ ให้เรามาที่นี่เลยครับ การรับ quest ของ Nexus นะครับ quest ตัวนี้จะเป็น quest ที่เราสามารถทำร่วมกับ ผู้เล่นคนอื่นได้ก็คือจะเป็นพวก co-op เป็น multiplayer นู่นนี่อะไรก็แล้วแต่ครับแล้วก็พิเศษนะครับ เฉพาะช่วงเวลาที่เป็น weekend นะครับ จะเห็นนะครับว่ามันมีเวลานับถอยหลังอยู่ตอนนี้ weekend event นะครับเหลือเวลาอีกประมาณ สิบแปดจุดสี่ศูนย์ ซึ่งวันที่ผมอัดอัดคลิปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักราวๆสามทุ่มนะครับ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปบวกลบนู่นนั่นนี่กันเองแล้วกันตรงนี้เนี่ยในแต่ละสัปดาห์นะครับจะมี Weekend Event ขึ้นมา ซึ่งมันจะให้ค่า Quicksilver สูงมากๆนะครับ จากปกติแล้ว Quicksilver ที่เราได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย นะครับต่อหนึ่ง quest แต่อันนี้คือหนึ่ง quest หนึ่งพันแปดร้อย เลย แล้วก็ quest เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ยากเย็นอะไรกว่าเดิมนะครับ คือมันจะเป็น quest ทั่วไปแหละ เป็นการสุ่มขึ้นมา ซึ่งวันนี้ผมจะมารับ quest นี้ให้ดูนะครับ แล้วก็จะเล่นคนเดียวเลยปึ๊บจะไม่ได้เป็นแบบ multiplayer หรือ co-op อะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเครับ quest ครับอ่าแล้วก็ใครที่ทำการดูตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้ลงคลิปวันไหน แต่คิดว่าน่าจะทันอาทิตย์หน้าแน่ๆนะครับ ก็สำหรับใครที่มาดูตรงนี้อาจจะมีการปลดล็อกในส่วนของที่เป็นผ้าคลุมเรียบร้อยแล้วก็ได้ ก็ผมจะโชว์เรื่องของการหา Quicksilver ก็แล้วกันนะครับ ก็อย่างหนึ่งผมลืมบอกไป quest ภารกิจเนี่ยที่แต่ละคนรับอาจจะไม่เหมือนผมก็ได้นะครับ อาจจะเป็น quest ภารกิจอื่น อาจจะง่ายหรือยากกว่านี้ก็ได้ ซึ่งตรงนี้สามารถชวนเพื่อนชวนหรือว่าไปจอยตี้ของผู้เล่นคนอื่นก็ได้นะครับ ได้ของรางวัลเหมือนเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับ แนะนำว่าควรจะถ้ามีเวลาเนี่ยหรือว่างๆก็ควรจะช่วยกันทำเพราะว่าจะได้ช่วยปลดล็อก พวกของรางวัลต่างๆเนี่ยได้เร็วขึ้นนะครับอ่ามา ปึ๊บเมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านเลยว่าภารกิจให้ทำอะไรนะครับ ภารกิจขึ้นมาหรือยัง รู้สึกว่าจะมีคนทำเยอะมากนะครับ ในภารกิจนี้ดูจากฐานละ quest อยู่ฝั่งนี้ครับอ่ามา ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่า quest นี้ให้ทำอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแล้วกันปึ๊บให้เราไปเอาตัว activate indium หรือเปล่า ซึ่งอาจจะมีการบวกนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าจะต้องบวกไหม แล้วก็มันจะแจ้งเตือนเสมอนะครับว่าในโหมดของการรับ quest Nexus หรือตัว quest ใน Space Anomaly เนี่ยจะไม่มีการ save นะครับ ตายก็คือตาย แต่ไม่ต้องกังวลครับ ตายก็ไม่เป็นไรก็แค่รับ quest ใหม่แค่นั้น ฟืบใช่ตรงนี้หรือเปล่า เหมือนจะ ไม่แน่ใจครับ อ่าเดี๋ยวผมลงตรงนี้ก่อนแล้วกันปึ๊บ โอ้อาจจะเป็นตรงนู้นที่มีไอ้นี้อยู่ ปึ๊บเขาบอกว่าให้เราทำการหานะครับ activate indium
Extreme radiation detected.
ปึ๊บอยู่ไหนอยู่ไหน อืมอ๋อโอเคผมว่าละเดี๋ยวเราจะต้องทำการ
Incoming storm.
รอรอสักครู่อ้าวมีพายุมาซะอย่างนั้น
Radiation protection
ขอดู quest นิดนึงนะครับ quest เนี่ยให้เราทำการส่งโอเค แปลว่า ผมมีอันนี้ครบหรือยัง เดี๋ยวผมขอดูนิดนึง อ่ะแปลว่าผมมีครบแล้วนะครับ Activate Indium อยู่ดีให้ผมไปส่งเลย โอเค เดี๋ยวผมขอดูของนิดนึง ถ้ามีแล้วนะหมายความว่าก็คือเขาให้เราทำการเก็บตัว Activate Indium นะครับ Activate Indium เป็นตัวสีฟ้าฟ้า หรือเปล่า โอเคสรุปนะครับ ผมหาไม่เจอนะครับอ่ะ พายุหมดพอดีเอ่อแต่ว่าผมลองเปิดดูคร่าวๆนะครับ ปรากฏว่าไอตัว Activate Indium เนี่ยมันอยู่ในยานแม่ของผม ซึ่งตัวยานแม่ของผมเนี่ยมันมีฟังก์ชันในเรื่องของการขนส่งนะครับบนดาวได้เลยเอ่อเมื่อเปิดเข้าไปดูเนี่ยพอดีว่ามันมีพอดีนะครับ Activate Indium ซึ่งไม่รู้ว่าใช้เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาก้อนนี้มาเก็บไว้ในตัวก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าไม่รู้ว่าใช้เท่าไหร่ แล้วก็มาดู quest นิดนึงครับ quest เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเราได้ครบแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเอาของเนี่ยไปส่งที่ตัว Secure Depot นะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่รู้ว่าอยู่ไหน อ่ามาเราไปส่งเลยละกัน สรุปตรงนี้คือด้วยความที่ว่าฟลุกมากนะครับ <laughs> ผมมีแร่ตัวนี้อยู่แล้วเลยทำให้ไม่ต้องหาให้เสียเวลา อ่าก็ดีเหมือนกันนะครับ ไปตรงนี้ใช้เวลา สิบ นาที งั้นออกจากดาวเคราะห์ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ มันมีขึ้นเตือนด้วยครับว่าเนื่องจากว่าณตอนนี้เราอยู่ระบบดวงดาวที่เป็นของ โจรสลัดนะครับ ให้เราระวังโจรสลัดในการดักปล้นด้วย แล้วก็รวมไปถึงตัวเครื่องบินตัว Inception นะครับ อ่า Inceptor นะครับ โอเคขอไป ปึ๊บมาอีก หกวิครับ ไม่รู้ว่าไปส่งที่ใคร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนึกว่ามันมีอะไร เหมือนฉากจะไม่โหลดครับ ก็ต้องทำใจนิดนึงครับในการอ่ะอะไรเนี่ย พายุเพิ่งจะหมดเมื่อกี้ หรือว่าผมบินข้ามมาเลยมาเจอพายุฝั่งนี้อ่าสิ่งหนึ่งที่ต้องทำใจในการเล่น อ่าพวก quest ภารกิจตรงนี้นะครับ ก็คือเรื่องของบางทีแล้วฉากเนี่ยอาจจะไม่โหลดมั่ง หรือว่าโหลดไม่ทันมั่งนะครับ ปึ๊บ อ่าถ้าอย่างนั้นให้เราไป ตรงนู้น น่าจะประมาณนู้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอพินไว้ก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับยานไปครับ เนื่องจากว่า โอ้ ดาวนี้มี เหมือนจะมี หนอนด้วยนะครับ ต้องระวังให้ดีปึ๊บ โอเค แล้วก็ เอ้ย ไอที่ผมพินไว้อยู่ไหนเนี่ย อ่าอ่านี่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  อยู่ใกล้ๆครับอยู่ใกล้ๆน่าจะใช่ตรงนี้เดี๋ยวขอมาจอตรงนี้ก่อนนะครับ ฟืบ เพราะปกติเนี่ยเวลาที่เราต้องทำการส่งของเนี่ยส่วนใหญ่เราจะต้องส่งที่พวก Trading Outpost อะไรประมาณนี้อยู่แล้วอ่าใช่ครับ แหมแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่เห็น อ่าเรียบร้อยครับ quest ภารกิจนี้แค่ส่งน่าจะเรียบร้อยก็ทำการส่งนะครับอ่าตรงนี้ใช้เจ็ดร้อยห้าสิบหน่วยนะครับ Activate Indium ก็ได้ความโชคดีครับที่ผมมีพอดี เรียบร้อยแล้วก็ที่เหลือทำการ กลับไปที่ Space Anomaly นะครับวิธีการส่ง quest Space Anomaly ในกรณีที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ ไม่ต้องสนครับว่าเราจะอยู่ที่ระบบดาวดวงไหนหรือว่าเราจะ warp กลับมาอะไรยังไงนะครับก็ให้เราบินออกจากดวงดาวดวงนั้นเลยแล้วก็ บินออกไปสักพักหนึ่งครับให้เราทำการเรียกหรือทำการ spawn ในส่วนของที่เป็น Space Anomaly ออกมาเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวมันจะเชื่อมกัน แล้วก็เรื่องของการทำ quest กับเพื่อนหรือว่าผู้เล่นคนอื่นนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจเพราะว่าพอเรากลับไปใน Space Anomaly เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะกลับไปที่ hub ของเราซึ่งพอส่ง quest ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะกลับไปที่ระบบดวงดาวอันเดิมนะครับปึ๊บ โอเคถือว่าไม่ยากครับใช้เวลาในการทำ quest นี้ไม่ถึงสิบนาทีด้วยนะครับ ก็ได้ Quicksilver มาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถ้าจำไม่ผิด ป่ะส่ง quest ครับ ง่ายๆเลย ปึ๊บปั๊บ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  แล้วก็มาส่ง quest ตรงนี้ผมทำไป คนเดียวนะครับ Complete Mission โอเค ได้มา หนึ่งพันแปดร้อย ครับ หนึ่งพันแปดร้อย โอเค แล้วก็ได้ดอกนิดๆมาด้วย เราสามารถทำ quest ภารกิจได้นะครับแต่ว่า quest ภารกิจที่เป็นอีเวนต์ในช่วงวันหยุดเนี่ยจะทำได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับส่วนอันนี้ก็สามารถทำได้วันละหนึ่งครั้ง ไม่แน่ใจว่าเขาน่าจะมีการ re quest ในตอนเที่ยงคืนหรือเปล่าอันนี้ต้องเช็คกันอีกทีนึงแต่ว่า ถ้าไม่ติดอะไรครับจริงๆนะทำ quest วันละสี่ร้อย สี่ร้อยก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับอันนี้คือการฆ่า monster นะครับห้าสิบตัว ก็อาจจะยากสักนิดนึงสมมุติว่าถ้าเรามาดู quest แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากไปเราสามารถทำการ reload หรือกลับเข้ามาใหม่หรือทำการกระโดดไปยังระบบดวงดาวดวงอื่นแล้วก็ทำการเรียกพวก Space Anomaly มาดู quest นะครับ quest จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับหรือยังไงเนี่ยเข้ามาหลายๆรอบ quest ก็จะเปลี่ยนไปอ่าตอนนี้ผมมี Quicksilver อยู่พอประมาณละแต่ว่าตรงนี้อย่างที่บอกนะครับผมอาจจะไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่า ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าซื้อไปแล้วน่าจะไม่ได้ใช้แน่ๆเพราะว่าผมไม่ได้ ใช้ตัวละคร ที่เป็นชาวเกรกนะครับโอเคตรงนี้ สามพันสองร้อย มีอยู่สี่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไม่แน่ใจว่าพระคลุมเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนสายเปลี่ยนเผ่าพันธุ์เป็นชาวเก๊กนะครับก็ เหมือนเดิมเลยคือการ customize ตัวนะครับเป็นแท่นตรงนี้แล้วก็เวลาที่เราเลือกเนี่ยให้เราเลือก ตัวนี้นะครับ เผ่านะครับ ก็จะมีเอ่อ Anomaly มี Gek มี Vy'keen มี Korvac มี Traveler นู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้ ก็สำหรับใครที่เล่นชาว Gek ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนให้ดูแล้วกัน เอาตามนี้คร่าวๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนจากคนธรรมดาเป็นชาว Gek นู่นนั่นนี่แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่ารอบนี้เป็นรอบแรกเลยที่มีของรางวัลเกี่ยวกับชาว Gek มานะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือผมมาเล็งผ้าคลุมไม่อยู่ ถ้ามีโอกาสหรือภายภาคหน้าเนี่ยอาจจะมีการโชว์ผ้าคลุมผืนนั้นให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าพูดตามตรงคือผมรู้สึกว่าไอตัว jetpack ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะบดบังวิสัยทัศน์นิดนึง อยากเป็นผ้าคลุมมากกว่านะครับ มันจะได้พลิ้วๆหน่อย โอเค ก็สำหรับใน อี พี นี้นะครับ ตัดจบไว้ตรงนี้นะครับ เป็นการบอกเล่ารายละเอียดและการเกี่ยวกับเรื่องของของรางวัลที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาในอัปเดต สี่จุดสอง นี้นะครับ เราก็วิธีการเก็บ Quicksilver ว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยช่วงวันหยุดมันจะมีกิจกรรมที่ให้ Quicksilver ค่อนข้างจะเยอะ ก็อย่าลืมไปเก็บไปทำกันนะครับรวมไปถึงของรางวัลเนี่ยจะต้องมีการปลดล็อก ช่วยกันทำ quest ภารกิจ community ก็คือ quest ภารกิจที่รับจาก Nexus ตรงนี้นะครับ ถึงจะนับเป็น community เท่านั้นนะครับ โอเค ก็ไม่แน่ใจว่าจะมี อี พี ต่อไปเมื่อไหร่นะครับ วางแผนไว้คร่าวๆ คืออาจจะเป็น อัปเดต ห้าจุดศูนย์ ไปเลย อะไรประมาณนี้ผมถึงจะเล่นใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามกันต่อด้วยแล้วกันสำหรับเกมนี้นะครับ ก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับใน อี พี นี้ตัดจบไว้ตรงนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ